ผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล สอง ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล หนึ่ง วิศวกรระดับ สิบเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงาน มอบงบประมาณสนับสนุนการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์และอุปกรณ์ห้องพิเศษ จำนวน ห้าแสน บาท และมอบอุปกรณ์ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ดังนี้ หนึ่ง ขาตั้งที่กดเจลแอลกอฮอล์แบบไม่ใช้มือสัมผัส จำนวน ยี่สิบ ชุด สอง เจลแอลกอฮอล์ขนาด ห้า ลิตร จำนวน สาม แกลลอน สาม หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า จำนวน หนึ่งร้อยแปด ชิ้น สี่ เฟสชิลด์ จำนวน หกร้อยห้าสิบ ชิ้น ห้า ชุดป้องกันสารคัดหลั่ง จำนวน สิบสอง ชุด โดยมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นผู้รับมอบ เพื่อเป็นประโยชน์ในการควบคุมและลดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล สอง ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล หนึ่ง และวิศวกรระดับ สิบเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานเขื่อนภูมิพล มอบอุปกรณ์ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้แก่กล่องป้องกันการแพร่เชื้อสำหรับเคลื่อนย้าย หนึ่ง กล่อง ฉากกั้นป้องกันสารคัดหลั่ง หนึ่ง ฉาก เจลอนามัยน้ำใจกฟผ ห้าพัน มิลลิลิตร จำนวน สาม ขวด ที่กดเจลแอลกอฮอล์แบบไม่ใช้มือสัมผัสจำนวน สิบสาม อัน หน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า จำนวน หนึ่งร้อย ชิ้น และชุดป้องกันสารเคมีจำนวน สิบสอง ชุด ให้แก่โรงพยาบาลสามเงา โดยมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลสามเงาและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเป็นผู้รับมอบ นอกจากนี้ กฟผ.เขื่อนภูมิพลยังได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ จำนวน สี่แสนแปดหมื่น บาท ให้แก่โรงพยาบาลสามเงา โดยนำไปจัดซื้อเปตะกร้าสำหรับเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เครื่องวัดความดันแบบแขนสอด และเครื่องเหวี่ยงโลหะสำหรับงานทันตกรรม เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาล ผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล สอง ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล หนึ่ง และวิศวกรระดับ สิบเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงาน มอบฉากกั้นคัดกรองผู้ป่วยจำนวน สาม ชุด เพื่อใช้ในการคัดกรองและซักประวัติผู้เข้ารับการตรวจรักษา พร้อมทั้งมอบข้าวกล่องจำนวน หนึ่งร้อย กล่อง ให้กับประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อเป็นกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีคณะแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสามเงา เป็นผู้รับมอบ ผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล สอง ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล หนึ่ง วิศวกรระดับ สิบเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงาน มอบอุปกรณ์ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ สิบเก้า ให้แก่โรงพยาบาลบ้านตาก ดังนี้ หนึ่ง หน้ากากอนามัยจำนวน หนึ่งพัน ชิ้น สอง ขาที่ตั้งกดเจลแอลกอฮอล์แบบไม่ใช้มือสัมผัสจำนวน ห้า ชุด สาม เจลแอลกอฮอล์ขนาด ห้า ลิตร จำนวน สาม แกลลอน สี่ เฟสชิลด์จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น ห้า ชุดป้องกันสารคัดหลั่งจำนวน หก ชุด โดยมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านตาก และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเป็นผู้รับมอบ ผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล หนึ่ง วิศวกรระดับ สิบเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานเขื่อนภูมิพล มอบอุปกรณ์ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้แก่โรงพยาบาลวังเจ้า ดังนี้ หนึ่ง หน้ากากอนามัยจำนวน หนึ่งพัน ชิ้น สอง ขาที่ตั้งกดเจลแอลกอฮอล์แบบไม่ใช้มือสัมผัส จำนวน สิบสอง ชุด สาม เจลแอลกอฮอล์ขนาด ห้า ลิตร จำนวน สาม แกลลอน สี่ เฟสชิลด์จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น ห้า ชุดป้องกันสารคัดหลั่งจำนวน หก ชุด โดยมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลวังเจ้าและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเป็นผู้รับมอบ เพื่อเป็นประโยชน์ในการควบคุมและป้องกัน ลดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล สอง ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล หนึ่ง และวิศวกรระดับ สิบเอ็ด เป็นตัวแทนผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานเขื่อนภูมิพล มอบเจลอนามัยน้ำใจคฟผ ห้าพัน มิลลิลิตร จำนวน สาม แกลลอน เฟสชิลด์จำนวน หนึ่งร้อย ชิ้น น้ำดื่มน้ำใจคฟผ จำนวน สามร้อยหกสิบ ขวด เครื่องดื่มร้านกาแฟคุณสายชลเขื่อนภูมิพล จำนวน ห้าสิบ แก้ว เครื่องดื่มเกลือแร่ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ขวด และเครื่องดื่มชูกำลัง จำนวน หนึ่งร้อย ขวด ให้กับเจ้าหน้าที่ด่าน ให้กับเจ้าหน้าที่ด่านตรวจควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด่านแม่สลิด ตำบลแม่สลิด โดยมีสาธารณสุขอำเภอสามเงา เป็นผู้แทนรับมอบ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล หนึ่ง วิศวกรระดับ สิบเอ็ด และหัวหน้ากองบำรุงรักษาโรงไฟฟ้า ผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานเขื่อนภูมิพล ร่วมส่งมอบที่กดเจลแอลกอฮอล์แบบเท้าเหยียบ ให้กับโรงไฟฟ้าดีเซลแม่ฮ่องสอนจำนวน ยี่สิบ ชุด ซึ่งจัดทำโดยแผนกโรงงาน และชุดป้องกันสารคัดหลั่งจำนวน เจ็ด ชุด โดยมีหัวหน้ากองเดินเครื่องเป็นผู้แทนรับมอบ เพื่อนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลศรีสังวาล จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อเป็นประโยชน์ในการควบคุมและป้องกันลดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ต่อไป แผนกสุขภาพอนามัยเขื่อนภูมิพลจัดกิจกรรม สุขภาพดีๆ แอท บี บี เซฟโซน โดยมีแพทย์หญิงปอแก้วเพชรคำ นายแพทย์ชำนาญการพิเศษ โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และเจ้าหน้าที่แผนกสุขภาพอนามัยเขื่อนภูมิพล ร่วมกันดูแลสุขภาพของผู้ปฏิบัติงานกองเดินเครื่อง ซึ่งแยกตัวอยู่ในสถานที่ที่กำหนดให้เป็นเซฟโซน เขตปลอดเชื้อโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ บริเวณหน้าห้องประชุมกัลปพฤกษ์อาคารปิงธารา โดยจัดกิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง ให้คำแนะนำและปรึกษาด้านสุขภาพ ติดตามผลตรวจสุขภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบส สาม สอง ตรวจสมรรถภาพร่างกายด้วยเครื่องวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันและกล้ามเนื้อในร่างกาย สาม ประเมินภาวะความเครียดด้วยแบบประเมิน เอส ที ไฟว์ ของกรมสุขภาพจิต พร้อมให้คำปรึกษาเบื้องต้น ทั้งนี้ ผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพลหนึ่ง วิศวกรระดับ สิบเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเข้าเข้าเยี่ยมให้กำลังใจเพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพร่างกายและจิตใจของผู้ปฏิบัติงาน ให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
หัวหน้าแผนกบำรุงรักษาบริเวณกองบำรุงรักษาโยธา ร่วมกับทีมงานบริษัทลำพูน และพนักงานบ้านพักรับรองกลุ่มงานนันทนาการเขื่อนภูมิพล ร่วมด้วยช่วยกันทำหน้ากากอนามัยและเฟซชิลด์ เพื่อส่งมอบให้แผนกสุขภาพอนามัยรวบรวม ส่งมอบให้แพทย์และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลต่อไป หัวหน้าแผนกประชาสัมพันธ์และชุมชนสัมพันธ์เขื่อนภูมิพล เป็นตัวแทนผู้บริหารผู้ปฏิบัติงานเขื่อนภูมิพล ลงพื้นที่ให้กำลังใจกลุ่มแม่บ้านตำบลสามเงา นำโดยกำนันตำบลสามเงา ในระหว่างดำเนินการผลิตน้ำพริกแคบหมู เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชน โดยกฟผ.เขื่อนภูมิพลได้ร่วมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนน้ำพริกแคบหมูจำนวน ห้าร้อย ชุด เพื่อนำไปบรรจุในถุงยังชีพน้ำใจกฟผ.โดยจะนำไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอสามเงา ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์และการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนต่อไป ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพลหนึ่ง ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน อสมท ตราด ช่องเก้า เอ็มคอท เรื่องสถานการณ์น้ำของเขื่อนภูมิพลในปัจจุบัน และแผนการบริหารจัดการระบายน้ำในช่วงฤดูแล้งนี้ ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพลหนึ่ง เป็นผู้แทนผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานเขื่อนภูมิพล มอบเงินสนับสนุนการทอดผ้าป่า สมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สามพัน บาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดหาทุนในการให้ความช่วยเหลือ และสนับสนุนการพัฒนาเด็กก่อนวัยเรียน ตั้งแต่อายุแรกเกิดถึง หก ปี ที่ครอบครัวยากจนและขาดโอกาสในชนบท ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยมีพัฒนาการอำเภอสามเงาเป็นผู้รับมอบ ณ ที่ทำการเขื่อนภูมิพล